สวัสดีเจ้า วันนี้เจ้าป้ามาถ่ายอลิส อลิส สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า <laughs> เจ้าป้าบ่สบายก็เลยได้มาตก ผ่ออลิสเจ้า ว่าจะได้ก่อ โอ้ อลิสได้ป๋าอันตะเพียนทรายเจ้า ป๋าหัวแหลวหมดแล้ว
มากนะ
<laughs> โอ้ ได้แล้วเจ้า ได้แล้วเจ้า โอ้ ได้ป๋าขาวปกเจ้า สงสัยมีคนได้งมป๋ามาไก่นึ่ง
งมด้านบนใช่ไหม
โอ้ ขำแล้วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าแว่นเจ้า โอ้ ป๋าแว่นตกน้ำ จ๋ำอลิสอันยิ่งกว่าสุดอีกเจ้า
จ๋ำแหน่ง
จ๋ำแหน่ง
จ๋ำแหม่นค่ะ
โอ้ หมด
ต้องมีเวลาไปซื้อเนาะ เจ้าป้าจะบริจาคสักจ๋ำนะเจ้า
บ่เจ้า ไปต๋ายก่อน โอ้ ขำมันแล้วเจ้า
โอ้ นี่ตั๋วมันก็นี่
ป๋าขาวป๊อก
ม่วนเลยนะ ป๋าขำเนี่ย
เออ
งาม
ขำนึ่งตั๋ว
ที่ร้องอยู่มาหันเป็นมัน จะได้ไหมคะ
ได้ก่ะ
เดี๋ยวนี้หัวมันเน่า ผ้ายังพุ่งไปแม่
ป๋าขาวป๊อก
ไม่ได้จำมาแน่
บ่หันป๋าเข้าสักตั๋วเจ้า ขำอย่างเดียวเจ้า
เออ
คือสภาพป๋าดีกว่า <laughs> ดีกว่าป๋าแหน่งอีกเจ้า หัวแหลวหมด
ป๋าแหน่งใช่ไหม
ตกน้ำ ต๋ายแล้วก่ะ สองตั๋วเจ้า ปลาขาวปกกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า
บ่าเบิด ถ้ามันได้นักๆ ไหน อย่าหวังว่าอีลุงจะเอาเน่อ
นี่ละ
อย่าหวังว่าอลิสจะเอา
ต๋อนนี้ยิงบ่ได้เตื้อ
เจ็บหัว
นึ่งตั๋ว ปลาขาวปกเจ้า
งามๆ ตั๋วเนี้ย ติดลายได้ ปื๊ดมาเนาะตั๋วเนาะ อยู่ตรงไหน
โอ้ พอแล้ว พอจ๋ำมารีดแล้ว โอ้โห อะ เปิ้งมันได้ จ๋ำพ่อหมด
จ๋ำแม่นค่ะ
นึ่งตั๋ว ปลาตะเพียนทรายเจ้า ฮู้สึกว่าจะเข้าทีแล้วน่ะเนาะ
เริ่มมาแล้ว
โอ้ ได้อยู่ก่อ โอ้ ปลาขาวปกตั๋วใหญ่เจ้า
ปกตั๋วขาวปกหลวง
<laughs> อย่าแสดงท่าแท้ออกมา
นี่คือตั๋วจริงของอลิส
นึ่งตั๋วเจ้า ปลาขาวปกน้อย ปลาแว่น
ลงไปเอาไก่เหลียวไก่จนไข่บ่ฮู้
<laughs> เก็บไก่ เก็บไก่กิ๋น
แล้วกิ๋นไก่เป๋นๆ เหมือนกั๋น น่ะ ลอย
อ่ะ ยกขึ้นอีกดึงก่อนเจ้า ยกขึ้นอาลิสกั๋นเจ้า
อันนี้มันให้จะต๋ายแบบธรรมชาตินะเนาะ มันให้จะตกน้ำก่อ
โอ้ นึ่งตั๋ว สองตั๋ว โอ้ เข้าแล้วเจ้า ปลาสร้อยเจ้า ปลาสไตร์ก่ะ
ปลาอย่างโอ้โห ฮะ
ปลาแว่นสองตั๋วเจ้า โอ้ย จ๋ำอลิศแล้ว โอ้ย โอ้
โอ้ จนก็ใส่อย่างนั้นลึกมาก มาด้วยกันบรรยากาศของป่าล่องเรา
ติดหนึ่งตั๋ว สองตั๋ว
ขอบคุณครับ
ปลาขาปกเจ้า
แล้วก็มาเอาตั๋วนี้ ปลาขาปกนี่เฮาก้อยลำก่อน
ใครจะกล้ากิ๋นล่ะ หนึ่งตั๋ว สองตั๋ว สามตั๋ว
สามตั๋วไหน อ๋อ
ปลาขาปก ปลาตะเพียนทราย ปลาแว่น
ตั๋วงาม ป้า ตั๋วงามขนาดนั้น
เออ <laughs> ใค่หันนั่น ตั๋วแต๊อลิศก็ผ่อเต๊อะเจ้า
นี่เป๋นนางยักษ์
ทั้งผีเสื้อสมุทรตี้กิ๋นป๋าดิบ โอ้ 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 ป๋าจ้างย่ำเจ้า กับป๋าสร้อยนกเขา
เออ ตั๋วมันงามนะ ตั๋วเนาะ ตั๋วนักขนาดเนาะ
เออ
จ้างย่ำ
หนึ่งตั๋วเจ้า ปลาตะเพียนทราย
ปลาตะเพียนทรายนี่นะ นี่ผมอยากจะฆ่ามันน่ะ ไม่สงสารมัน น้ำสวยสวย แต่แบบ มันนี่ยกนักมาก
ว้าย กระโดดไปแล้วเจ้า
ปลาอะไรคะ
ปลาขาว หนึ่งตั๋ว ปลาขาวปก ปลาสร้อยข้างลายบ่หันได้เลยเนาะ
แม่น แต่ว่าได้สองตั๋ว แต่ตี้ปุ้นมันยังบ่ได้นะตั๋วเนาะ
เออ
ผมว่าสีอะค่ะ
หนึ่งตั๋ว
ปลาอะไรคะป้า
สองตั๋ว
สามตั๋ว
ปลาสร้อยก๋ม
เอาตั๋วปุ้น
สามตั๋ว ปลาสร้อยก๋มนึ่ง
อันนี้
ปลาขาวปก ปลาสร้อยก๋ม
หัวเลี่ยมปิดจิต ปลาขาวปกมันเยอะขนาดเลยอะ ตั๋วมันงาม ถ้าทอดมันจะลำนะตั๋วเนาะ
หมกต้องทอดต๋อนเนี้ยลำ ถ้าค่อยค้างคืนแล้วมันลำแล้ว อลิสดึงงั้นป๋าหลวดเคาะเกล็ดไปตวยเจ้า
ป๋ามันดื้อ อันนี้มันแหน่งนะ
<laughs> โอ้ย ป๋าแว่น จ๋ำอลิสมันโพ่เจ้า อลิสก็บ่ได้ซ่อม โพ่จริงๆ อลิสตกจ๋ำแหลวหมด
สมบุกสมบัน
หนึ่งตั๋วเจ้า สองตั๋ว สามตั๋ว ป๋าแว่น
ตั๋วนี้ดึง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 เนี่ย เนี่ยมันติดยังไง โอ้ นี่ ก็ติดแต่บ่เข้าใจ๋เลยนะ เฮ้อ
โอ้ จ๋ำอลิส ตี้จริงก็ป๋าก็ถ้าจะเข้าอยู่เจ้า แต่ว่าจ๋ำมันโพ่ขนาด พอละ ฮูตะบ้านตะเมืองอะ
ลองบนให้เป๋นฮูนะ
เออ หันแล้ว หันตั้งเจ๊าอะ
จริงๆ เข้านักขนาดไหน
เออ จ๋ำฮูตะบ้านตะเมืองนี่ หนึ่งตั๋ว สองตั๋ว สามตั๋ว ป๋าแว่นกับป๋าขาวเจ้า ปลาแว่นตั๋วใหญ่นะ ฟังช่วงนี้นะ
แม่ ถอดเลอะเทอะไปก่อนนะ
ตกน้ำ
<laughs> เล่นได้ป๋าใหญ่ๆ เลยนะ
ปลาขาป๊อกนึ่งตั๋วเจ้า
<laughs> พวกปลาแก ตัว
ตะเพียนทรายเจ้า ปลาขาป๊อกเจ้า โอ้ มาแล้วเจ้า
ตั๋วมันก็งามนี่เลยนะตั๋วเนาะ อันนี้จะเป๋นลูกมันนะตั๋วเนาะ
ลูกปลาสร้อย
ปลาสร้อยเนี่ยเวลาลากอะ นี่มันอย่างเด้งๆ นะตั๋วเนาะ
ชิ้น
มันเด้งเนาะ มันเด้งเนาะ ลาวคั่วตั๋ว หันก่อ
ชิ้นมันเด้ง
มันยกของมันได้เจ้า
นึ่งตั๋วเจ้า โอ้ รอบนี้ได้หลายเจ้า โอ้ย ออกหลายอะ ก็ออกไปหื้อหมด
เจ้าป้าสอนไว้ว่าหื้อเอาป๋าติดๆ ก่อน <laughs> บ่มีแฮงแล้วเจ้า ป้าสอนบอกไว้อะ เอาป๋าติดๆ ก่อน
วันนี้มีแต่ปลาขาวปกเนาะ
ฮะ
วันนี้มีแต่ปลาขาวปก
แม่น ขับรถไปเลย เงินยัดตั้งแต่
คำหนึ่งตั๋วเจ้า สองตั๋ว
หาไม่ได้เลย ปากใส่หน้าผาก
หน้าผากตาดีกะ ว่าต๋ามอนต๋าดำต๋า ป๋าแว่นสองตั๋วเจ้า <laughs> อลิสเดี๋ยวจะต๋าแก๊กครับ ป๋าแว่นเจ้า <laughs> อีกระเทยต๋าแก๊กเจ้า
บ้าป่าคบผัว
ว้าย โอ้ย ปลาสร้อยนกเขา ปลาขาวปก
มันสวยมากเลย สวยนะ กระโดด กระโดดใส่ปาก ปากตัว
แล้วก็เดี๋ยวมันตกใส่หูเนี่ย หูอยู่หาอยู่หลุมหั้นอยู่
ไหน
ก็หั้นนะก่ะ กิ้งๆ มาตกหูเหียแล้วก็อดเลย
โอ้ ตัวใหญ่
โอ้ ได้ป๋าบูเจ้า
ตัวใหญ่
ให้แม่เยื่อยเจ้า
อ๋อ มาอมมืออยู่วันไหน พอมันดิ้นดึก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  พอยังอย่างก็ป๋าตัวหลวง
เออ ไหน ติดละเจ้า ติดละเจ้า
โอ้ เนี่ยป๋าเนี่ย
ป๋าสไต
ป๋าแหนบจ้า ป๋าสไต เอ๊ะ กาแฟมันทำไมอยู่ที่มีกลางนะ
โอ้ ขำแล้วเจ้า โอ้ย เข้านักเลยเจ้า
เอาในตังในก่อนได้
<laughs>
ใช่เนี่ย เอาตัวเพชรกัน ถามไปตลาดอะ คำหนึ่งคำสอง ดีน่ะตี้เป๋นป๋าขาวป๊อกน่ะ ถ้ามันเป๋นอย่างก็ ป๋านั่นน่ะยุ่งเลยอะ
ป๋าตะเพียนทราย เอาป๋ากำเป๋นชั่วโมงเจ้า
ตัวยังถ่ายอยู่คะ
ถ่ายอยู่
ฮะ
โอ้ย ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า
สร้อยข้างลายคะ
เออ ว้าย
เนี่ย เวลาเฮาไปเอาน่ะ เดี๋ยวมันจะปิ้นน่ะ
ป๋าตกอยู่นี่เจ้า เออ
ได้อยู่นะคะ
<laughs> โอเคเจ้า มาผ่อป๋าอลิสเจ้า วันนี้อลิสได้ประมาณสักกิโลป๋ายเจ้า นี่เจ้า ป๋ากระสูบ ป๋าตองอะหยัง ป๋าสร้อย ป๋าขาว ได้นักอยู่เจ้า เกือบกิโลเกิ่งนะเจ้า เกือบ 2 โลอยู่ ใส่เอา เก็บเอา ก่อยๆ เก็บเอาก็ได้อยู่เจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า <laughs> เจ้าป้าก็เป๋นเออ เป๋นอะหยังหมดแล้วเจ้า เพราะว่าเจ็บไต บ่ค่อยสบาย
นางบ่สบายเจ้า
<laughs> โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้าก๋ำลังใจ๋กั๋นตลอด แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีเจ้า